ส่วนสถานการณ์ในต่างประเทศหลังจากที่มีการรายงานนะคะว่าพบไวรัสโควิด-19 กลายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นที่สหราชอาณาจักรรวมถึงที่แอฟริกาใต้ค่ะ ล่าสุดเองเนี่ยทาง ไบโอเอ็นเทค เขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเขายังคงมีความมั่นใจว่าวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด-19 ของเขาเนี่ยสามารถที่จะรับมือได้ไม่มีปัญหา แต่เพื่อที่จะให้แน่ใจมากยิ่งขึ้นเขาจะมีการทดลองและวิจัยเพิ่มเติมค่ะ สำหรับ ไบโอเอ็นเทค นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ทำการผลิตวัคซีนป้องกันไวรัสโควิดร่วมกันกับไฟเซอร์ค่ะ ก็มีการให้ข้อมูลกันออกมานะคะว่าณเวลานี้เนี่ยเขาสามารถที่จะรับมือกับเจ้าไวรัสชนิดใหม่ได้ไม่มีปัญหาเลย สำนักข่าว AP มีการรายงานว่าหลังจากที่มีการตรวจพบสายพันธุ์ใหม่ของไวรัสโควิด-19 ในกรุงลอนดอนและพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั่วโลกก็เลยวิตกกังวลใจว่านี่เป็นสัญญาณบ่งบอกได้ว่าไวรัสอาจจะแพร่ระบาดได้โดยง่าย ขณะเดียวกันก็ไม่มีวี่แววว่าจะทำให้ป่วยหนักร้ายแรง แต่ก็ทำให้หลายประเทศในยุโรปตัดสินใจระงับเส้นทางบินติดต่อกับอังกฤษเพื่อความปลอดภัย ยังไงก็ตามสหภาพยุโรปเพิ่งจะอนุมัติการใช้งานฉุกเฉินวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ร่วมกันกับ ไบโอเอ็นเทค บริษัทเวชภัณฑ์ของเยอรมนีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นายอูกูซาฮิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท ไบโอเอ็นเทค กับบริษัทที่ตอนนี้เดินหน้าในการผลิตร่วมกันอย่างไฟเซอร์ ก็มีการประชุมหารือกันแล้วนะคะ แล้วก็ทางผู้บริหารมีการระบุไว้ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าวัคซีนของเราจะสามารถป้องกันไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้หรือไม่ แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์แล้วมีความเป็นไปได้สูงที่วัคซีนจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาและรับมือกับสายพันธุ์ใหม่ได้ เพราะว่าโปรตีนของสายพันธุ์ใหม่นั้น99%จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับที่ระบาดอยู่ในเวลานี้ เพราะฉะนั้น ไบโอเอ็นเทค จึงมั่นใจในทางวิทยาศาสตร์ว่าวัคซีนของไฟเซอร์จะมีประสิทธิภาพรับมือกับสายพันธุ์ใหม่ได้ แต่ว่าก็ยังคงจำเป็นต้องทดลองวิจัยเพิ่มเติม ซึ่งจะดำเนินการในอีก 2 สัปดาห์เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมและแน่ใจว่าวัคซีนได้ผลจริงๆนะคะสำหรับวัคซีนของ ไบโอเอ็นเทค กับไฟเซอร์ได้รับอนุมัติใช้งานได้ในกว่า 45 ประเทศแล้ว ซึ่งก็รวมถึงอังกฤษ สหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรป ซึ่งมีคนหลายแสนคนที่ได้รับวัคซีนดังกล่าวไปแล้วค่ะส่วนทางด้าน The Wall Street Journal มีการรายงานโดยอ้างข้อมูลจากบุคคลวงในของโครงการทดสอบประสิทธิภาพทางคลินิกของวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ในชื่อโคโรนาแวคพัฒนาและผลิตโดยบริษัทซิโนแวคไบโอเทคหนึ่งในผู้ให้บริการด้านชีวเภสัชภัณฑ์รายใหญ่ของจีนว่ามีประสิทธิภาพระหว่างการทดสอบทางคลินิกขั้นที่ 3 และเป็นระยะสุดท้ายในบราซิล ซึ่งปัจจุบันบราซิลยังเป็นประเทศแรกและประเทศเดียวที่กำลังจะทดสอบวัคซีนของซิโนแวคครบทั้ง 3 ระยะ ขณะที่ตุรกีและอินโดนีเซียกำลังทดสอบวัคซีนนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับโครงการพัฒนาวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ของซีโนแวคเป็นหนึ่งในโครงการที่มีความคืบหน้ามากที่สุดของจีน ขณะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE และบาห์เรน รับรองวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัทเภสัชกรรมแห่งชาติจีน หรือซิโนฟาร์มเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา หลังผลการทดสอบประสิทธิภาพทางคลินิกระยะที่ 3 ภายในประเทศ ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่ามีผลสัมฤทธิ์ในการป้องกันการติดเชื้อได้86%ไม่เพียงแต่จะเร่งทดสอบวัคซีนเท่านั้นนะคะ จีนก็ยังเตรียมความพร้อมในด้านการผลิตด้วยค่ะ ส่วนทางการของมณฑลยูนานทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ก็มีการเปิดเผยว่าจีนเริ่มก่อสร้างโรงงานผลิตวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ชนิด mRNA โดยมีกำหนดเริ่มผลิตวัคซีนในอีก 8 เดือน โรงงานนี้ตั้งอยู่ที่เมืองอุยซีคาดการณ์ว่าจะสามารถผลิตวัคซีนได้ 120 ล้านโดสต่อปีในระยะแรก ซึ่งอุปกรณ์การผลิตที่สำคัญและส่วนผสมหลักทั้งหมดล้วนพัฒนาโดยจีน สำนักบริหารเวชภัณฑ์แห่งชาติจีนมีการอนุมัติการทดลองทางคลินิกของวัคซีนโควิด-19 ชนิด mRNA เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2020 และปัจจุบันวัคซีนใกล้เข้าสู่การทดลองทางคลินิกระยะที่ 2 แล้วสำหรับวัคซีนข้างต้นถูกพัฒนาร่วมกันระหว่างสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหาร AMMS บริษัทซูโจวไอโปไบโอไซเอนซ์และบริษัทวาแว็กซ์ไบโอเทคโนโลยีจำกัด โดยทีมพัฒนาวัคซีนระบุว่าตัววัคซีนมีความปลอดภัยในการทดลองทางคลินิกระยะที่ 1 มีการสร้างภูมิคุ้มกันดี และมีเสถียรภาพดีเยี่ยมขณะถูกเก็บรักษาที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส ซึ่งทาง mRNA ในวัคซีนจะเข้าสู่เซลล์ของมนุษย์ และก่อให้เกิดแอนติเจน ซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอม เพื่อที่ร่างกายจะได้สร้างภูมิคุ้มกันต่อไปค่ะ